ดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้ฝนตกตลอดเลยนะคะน้ำท่วมถนนเลยนะคะ จะออกไปยกคลิปขายของแล้วนะคะ ฝนตกไปไหนไม่ได้เลยมาดูบรรยากาศกัน มาดูถนนกันเพราะ โอนลึกมากเลย ท่วมไปสุดซอยเลยนะคะ ท่วมไปสุดซอยเลยในซอยบ้านแม่สวยนะคะ น้ำเยอะมากเลย เอ้ยจะไปซ้าย น้ำสูงนะดูถนนนะคะ ทางไปตลาดนะคะ สูงมากเลยนะยาวสุดซอยเลยนะ
<laughs>
ถนนหลังเทศบาลนะคะ ถ้าฝนไม่ตกอีกก็ น่าจะ ระบายทันนะคะแต่ถ้าฝนตก ถ้าตกทั้งคืนก็คือจะลำบากมากเลยนะคะ
โอ้นี่สุดซอยได้ไหมนี่เนาะนี่เนาะสุดซอย ดูด อยากไปใกล้ไฟเสาไฟเด้อ
น้ำไหลลงทางนี้นะพ่อนะ
ครับ
ไหลลงไปทางนี้แล้ว
ไปทางนี้เออ
ไหลลงไปทาง
อย่าไปจับใกล้เสาไฟมัน ถ้ามัน รถกำลังมาเนาะ
ท่วมมาจากปากซอยเลยนะคะ
เออปากซอยเลย
ถึงเอวได้ไหม
บ่ถึงดอกบ่ถึง โอเค รถกำลังมา
ไปทางไหนเล็กน้อยเลยแค่นี้เลย รถเราแต่รถอันนี้นะ ถึงเครื่องนี้ได้ซึ่งถึงล้อรถเลยนะพ่อเนาะ
ครึ่งล้อเลยเออ รถเขาเจ้ากระบะตู้สำรวจอยู่เอาแม่ขึ้นมา
โอ้ถ่ายภาพพ่อถ่ายภาพนิ่ง
เออภาพนิ่งจ้ะเออ
นิ่งเลย
สิ่งสุดซาเฮ้อ ป้าไปยากขนาดเลยเฮ้อ ของ เขาย้าย ย้ายบ้าน ย้ายบ้าน
เราไปดูร้านพระคามกันว่าท่วมหรือเปล่า เข้าไปกันนะ ตอนนี้เราจะไปตะลุยดูน้ำกันนะคะเมืองสกลว่าน้ำท่วมขนาดไหนทักทาย
สูงอยู่พี่แต๋วนะ สูงอยู่สบาย
โอ้น้ำเยอะมากเลยนะ น้ำเยอะมากเลยนะ น้ำเยอะมากเราตะลุยดูน้ำกัน น้ำเยอะมากเลยห้วยหนองคลองบึงเต็มไปหมดเลยค่ะ ห้วยหนองคลองบึงเต็มไปหมดเลยนะ นี่หลังเทศบาลนะคะ หลังเทศบาลท่วมเต็มเลยนี่หลังเทศบาลซอยหลังเทศบาลบ้านคุณแม่ค่ะเต็มหมดเลยนะ น้ำเต็มหมดเลยนะ โอ้เป็นตะไฟซอดแท้ เป็นตะไฟช็อตนะคะ อันนี้จะเริ่มเข้าตลาดแล้วนะ จะเริ่มเข้าตลาดแล้วน้ำเต็มเลยนะดูออกไปเกิดมันลุดมือเราตายเลยนะ
เออ
ไปดูหน้าธนาคารกสิกร
โอ้ยอันนี้มันจะเป็นร่อง เราก็เลยเอาไปกัน
ใช่กลั
ไป
วมัน
ทางกสิกรมาไหม
ไปกสิกรดูสิ
เขาคือว่ามัน
น้ำไหลจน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 เลย
คือว่าสูง บ่แม่น
ยังไงปากท่อปาก อ๋อ
ถนนสุขเกษม
อันนี้หน้าธนาคารกสิกรนะคะ
เอ้า เออก็มีน้ำอยู่ด้วยเนาะน้อง
เยอะเยอะเหมือนกันตรงนี้เยอะมาก หน้าธนาคารกสิกรค่ะ
ไอตีซื้อกับเขาอีตีบ่
เดี๋ยวไปทางไหนเดี๋ยวไปทาง นี่ไง ทางธนาคารกรุงไทย
เออเลย เรื่องอะไรเนาะเออเรื่อง
เดี๋ยวตั้งนี่ทางนี้
เอ้าคือไปของมึงอ่ะ
ไปเบิ่งน้ำ
เออ
แต่น้ำมันระบายดีนะคะ น้ำระบายดีมากเลยนะคะ รอระบายนะคะรอระบาย
ไปย่านฝาท่อมันลอยขึ้นแล้วแย่เลย
อันนี้ธนาคารกสิกร อะไรนะพ่อ
ฝาท่อลอยขึ้นตกตก
ฝาท่อลอยขึ้นรถมันจะตกใช่ไหม
เออ
ถ้าฝนยังตกอยู่ก็ จะระบายช้าเลี้ยวไปทางธนาคารถนนรัฐนาบ้านมาลัยนี่น้ำระบายดีมาก
เออได้อยู่ เริ่มไป
แสดงว่าเมื่อเช้าน้ำเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเห็นไหมฝุ่น
เยอะเออน้ำลงเยอะดีเร็วเนาะ
น้ำลงเร็ว
จวบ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 
ฝนมันไม่ตกเพราะที่ไฟเดียว แสดงว่าลงเต็มเลยแต่ก่อนมันจะน้ำท่วมตรงเนี้ยเต็มเลย
เออมันลอยเนาะ
แสดงว่าน้ำลงเร็วอยู่
ทุ่ง ทุ่งถึงเนาะ
ใช่ครับ
ระบายดีเลยสุดยอด
อันนี้พนักงานเนี่ยน้ำเพิ่งลงนะเนี่ย น้ำเพิ่งลง บริษัทใหญ่ๆก็ อ๋อรถชนกันหรือเปล่าอยู่ข้างหน้าน่ะ
เออไหนไหนไหน
นั่นไงข้างหน้าน่ะ
ไหน
ใช่
ที่ <laughs> โอ้
รอไม่มีคันหนึ่ง
คือแม่อันตรายได้ไหม
เนี่ย อันตรายเห็นยัง
น้ำมัน
อ่านนอกรถสูงไปมันอันตรายหนึ่ง
เอา จะบุกจุด
โอ้ อันนี้ใจกลางเมืองถนนอะไรนะพ่อ
ถนนรัฐพัฒนา
ถนนรัฐพัฒนานะคะ แล้วขี่ไปเจ้าของร้านก็จะได้
ท่วม ถ้าตกทุกไหนก็ท่วม
ยังไงเขาเอาทรายมาก็เริ่มทรายมากอกนะแต่ละหมู่บ้านก็เอาทรายมากอกกันน้ำกันเอารถมาเป็น
เออ เออ ก็ดีเลยน่าจะหมดเข้า
ดีแล้วแต่ก่อนเทศบาลแต่เทศบาลไม่ออกมาเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ปกติเทศบาลก็จะออกมาแจกทรายแจกอะไร
สุ ก็สิไปหลายจุดหรือมั้ง
แต่
ไปหลายจุด เราจะไปแค่ไปหลายจุดอยู่
อันนี้บขสนะคะนี่บขสสกลนคร
แล้วก็โซสูงอยู่เนาะ
บขสสูงไม่ท่วม
เออน้ำไม่เข้า
นี่บขส
โอ้สูงเป็นถนนใหญ่ด้วย โอ้ค่อยพูดแล้ว
อะไร
บ่มีร่องน้ำเลยแล้วไหมเนาะ
อะไรก็ไม่หนักเท่าเทศบาลเนาะ
เออ
เทศบาลกับธาตุบูมธาตุบูมเป็นผู้ประสบภัยแบ
เออใช่มันอยู่ต่ำ
กทีวี แบกตู้เย็นแบกอะไรวิ่งกันให้แลบเลย อันนี้นะ
อ่ะแต่นิดหน่อย
อันนี้นิดหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อยนิดหน่อยเอาเบิ่งกันสิ
ตรงนี้ก็นิดหน่อย รอระบายนะคะ รอระบาย ถ้าเขื่อนไม่แตกก็ไม่มีปัญหาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ปีที่มันท่วมมานั้นเขื่อนแตกเนาะพ่อเนาะ
นี่มอเตอร์ไซค์จะเข้าบ้านอันนี้บ้านเขาด้วยนี่ไหมนี่ต่ำเลยไหมเนี่ยเนาะ
เข้าบ้าน
บ้านเขาต่ำอยู่แล้วนะถ้าสมมติเขา สูงขึ้นอีกก็ไม่ไหวนะก็เลย
เขา ก็เอาทรายมากั้นไงเขาอันนั้นก่อนเขาเอาผ้าถุงพลาสติกมา
ครับ สิ ริยนต์เมื่อกี้เราต้องเกือบเข้าแล้วไหม
นี่ไงเขาถุงพลาสติก
สิริยนต์เกือบเข้าเลยได้ไหม
เอาถุงพลาสติกมาลองก่อนแล้วค่อยวางทราย
ร้านกาแฟเนี่ยบ่มีวะ
ไปดูถนนอะไรเนี่ยถนนรัฐพัฒนาเหรอ อันนี้ตักไปอย่างตักน้ำไปอย่าง ตักน้ำไปลาด
อืมครับ
อันนี้ถนนรัฐพัฒนาเหรอ
ใช่ครับนะอันนี้จะผ่านมาอะไร
อันนี้เราก็จะเป็น แหล่งน้ำเหมือน
ตรงนี้ตรงนี้ต่ำ
บ้านเรา ขี่เยอะไม่ได้เขาให้เด้ ค่อยๆขี่เด้
เออ
อืดหรอ ทีนี้เอาไม้มาไหม บ้านประธานติ๊กอยู่ไหนเก่ง
อยู่ทางนู้น
โอ้ตรงนี้ท่วมหนักเลยเนี่ย ตรงนี้ท่วมหนักเลยนะคะถนนรัฐ
นี่เราเขาเห็นเป็นเขื่อนละ เห็นว่าเห็นเป็นเขื่อนแล้วไหมนะ
อันนี้ร้านอะไรอะร้านธนวัฒน์ ร้านธนวัฒน์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ นี่นะธนวัฒน์สีสีอะไรเนี่ย
อ๋อมันลงแล้วเนี่ย
ธนวัฒน์
มันลงแล้วนะเนี่ย
นี่
มันลงแล้วนะเนี่ย
เออ
มันลงแล้วธนวัฒน์
เราเออเรา
เอาทรายกั้นไว้
ก่อนมันปิ่มนั่นบอกก่อนมันปิ่มนะ
ร้าน ไหนร้านมาอะไรอะ
อะไร อะไรนะคุณเจ้า
โชคอนันต์ก็สูงในโชคอนันต์ก็สูงอยู่นี่
สูง สูงแล้ว
เอาแต่ก่อนไม่สูงเหรอ
แต่ก่อนเนาะก็พี่ปิ่มไปที่ย่างเช่ามาไล่
มาไล่มาให้กำลังใจเด้อ
เออ อ่ะมันถ่ายกันเลย
รัก ไป
เทศบาลก็มาแล้ว
เทศบาลก็มาช่วยอยู่ในเทศบาล
กำลัง กำลังแบบเทศบาลกำลัง เทศบาลด้านหลังเลย
อ๋อ
กำลังเลี้ยว
เทศบาลก็ออกมา
สมการสีสุข
standby อันนี้มันจะเป็น น้อง
คนสุข ยังทำงานอยู่
เลี้ยวกลับไปเกียวนะพ่อ
เดี๋ยวได้ไหมรถหลังๆพอเปลี่ยนเลนปุ๊บรถหลังไล่ดากเต็มเลย
อันนี้ไม่ใช่เทศบาลเป็นของคุณประชา
รถไล่ดากเต็มเลยจะไปก็ต้องคน
ของคุณ
เอาบนด้วยป้องกันสาธารณ
วิชาญ
เออ
แถวนี้ก็เดือดร้อนอยู่นะเนี่ย มันก็กันไว้ กลัวมันมาแรงกว่านี้แต่ละคนก็เอาทรายนะซื้อทรายมากัน แต่ว่ามันต่ำซื้อทรายมากันโอ้โห ตรงนี้ท่วมหนักเลยนะ
แม่บอกตัวนี้ต่ำไหม
ตรงนี้ท่วมหนักเลยต่ำมากเลยเนาะ
ตัวนี้ต่ำเนาะ
โอ้สาธารณภัยพูดไป
ตรงไปเลยไหมมันไม่ไฟเขียวจะให้ไป
เลี้ยวซะเลี้ยวซะ
ไปขวาวะ
เลี้ยวซะเลี้ยวไปบ้านพระคามที่มันเป็นยังไง
โอ้นี่เขาเปิดให้
เลี้ยวได้
เลี้ยวหลายอยู่เนาะบางอันเปลี่ยนให้น้อยหน่อย2 2 4
ก็มาตะลุยดูน้ำท่วมกันนะคะก็ท่วมหลายจุด
โอ้นี่ ตรงนี้
เยอะมากเหมือนกันตรงนี้
ทางนี้ชันสูงมาก
สูงมากท่วมไม่ท่วมตรงนี้ก็เริ่มท่วมแล้ว
เออ อยากซื้อไว้สักหลังแถวนี้แถว
จ้ะ คลิปนี้นะคะ ตะลุยน้ำท่วมจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ